พร้อมส่งเสียงดังๆปรบมือต้อนรับท bon ี่อีทบงฟลายขอบคุณครับใจยังสู้หรือเปล่าไว้ไม่บอกมา มาแน้นยามกันอีกทีนึงด้วยเพลงนี้พักคน,นเรียบต่างสบายใครอยากเยืนยืนใครอยากชู่มชื้นฝาขนองดังกองร้องไกลศัตรูตัวร้ายกำลังคืบคลานเข้ามา หยุดหาเรื่องกันสภาพเราจงรักกันดีกว่าตั้งแต่นาทีนี้ให้เรารวมแรงรวมใจหันหลังชนกันแล้วหันหน้ารวม ยังมีลมหายใจไม่ว่านาไหนายอย่ามาบุกรุกคุกคขาไม่ขอก้มหัวให้ใครไม่เคยคิดจะคุกเขาต่างแน กับช <formation jin inh aling> <at> ัยชนะที่กำลังจะมาถึงหน่อยไหมครับสักสามครั้งเอาออกมาจากหัวใจเลยชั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 ยเกิดเป็นชัยแล้วใจต้องสู้เราต่างก็รู้ว่าเราสู้มาเท่าไหร่จะหนักจะหนา i ไปเจองูห่าในรักสภาสงสารถึงเก็บเอามาลี คนไปเปลี่ยนแปลงเนื้อเพลงนี้ในเฟซบุ๊กมากมายเลยกลับต้องตายด้วยพีดด้วยพีด yeah. <Yeah. S 1> ใช่เลย ผมมาปลุกให้ทุกคนตื่นมาครับต้องขอโทษพี่น้องข้างหลังที่อาจจะเหนื่อยเพลียทั้งวันวันนี้แล้วก็อยากพักผ่อนก็ถือว่าเสียงเพลงที่เกิดขึ้นจากเวทีตรงนี้เป็นเสียงที่ออกจากหัวใจอันเดียวกันแล้วกันนะครับอยากพูดทุกครั้งอยากบอกความรู้สึกทุกครั้งว่าภูมิใจเหลือเกินที่ได้ยืนอยู่พร้อมๆกับมวลมหาประชาชนทุกประเทศทั่วประเทศครับ ไม่รู้จะบอกว่าจะภูมิใจยังไงตายไปก็ภูมิใจแล้วได้ทำทุกอย่างมาแล้วแล้วตั้งแต่เล็กจนโตจำได้เลยว่าไม่เคยเอาเปรียบใครนี่เป็นเรื่องจริงผมเลยมีพลังที่ยืนอยู่ได้ผมไม่เคยเอาเปรียบใครอะไรที่คิดว่า เราจะช่วยเหลือกันได้ผมยินดีเสมอแล้วผมก็ทำแบบนั้นมาตลอดชีวิตผมแล้วครั้งนี้อีกอย่างหนึง่งบางคนอาจจะบอกว่าอยากเป็นฮีโร่เหรอสำหรับคำว่าฮีโร่เนี่ยเด็กๆมากสำหรับผมผมไม่แย่อยากเป็นฮีโร่แต่ผมแค่ไม่อยากพลาดโอกาสที่ถูกต้องในทำสิ่งที่ถูกต้องและดีที่สุดพร้อมกับพี่น้องประชาชนแค่นั้นเองครับ ถ้าพลาดโอกาสนี้มันไม่มีโอกาสนี้อีกแล้วที่จะแสดงว่าการได้เกิดบนแผ่นดินไทยได้ทำอะไรให้กับแผ่นดินนี้หรือยังผมได้ทำแล้วยินดีกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเชื่อในพลังที่ออกจากหัวใจจากจิตวิญญาณโดยแท้เชื่อว่าการเรียกร้องนี้ไม่ได้เรียกร้องเพื่ออะไรใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าตัวเราคือแผ่นดินไทยครับ มีเพลงเพลงหนึ่งที่เขียนไว้และเป็นเพลงที่มีคุณค่าบนแผ่นดินนี้ให้พวกเราได้ยินแล้วระลึกถึงเสมอเป็นเพลงของถือว่าเป็นครูเพลงคนหนึ่งคือคุณอาจารย์มนเพเรท่านเสียชีวิตไปแล้วฝากเพลงเพลงนี้ไว้กับพวกเราเป็นพลังใจเป็นกําลังที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราเหลือเกินนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่สําหรับเราทุกคนในวันนี้จําเพลงนี้ได้ไหมครับ รางวัลแด่คนช่างฝันมันเป็นรางวัลรางวัลที่พวกเราเป็นคนช่างฝันเพราะเราใฝ่ฝันอยากให้แผ่นดินนี้มีความสุขตลอดไปจนถึงลูกถึงหลานเรามันเป็นความฝันที่เราอยากให้เกิดขึ้นจริงแล้วมันกําลังจะเกิดขึ้นจริงแล้วพี่น้องมันเกิดขึ้นจากพลังจากหัวใจเรานี่แหละที่มันเรียกร้องให้มันเกิดขึ้น แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆครับเราจะร้องกันแบบเปล่าๆเหมือนเดิมนะครับไม่มีดนตรีเดี๋ยวผมกำลังหาดนตรีอยู่นะครับบนทางเดินที่มีความหนาถ้าเธอคล้าถอยไปฉันคงเิอฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่มีใบเสีอก่อจะปลอบดวงใจให้เธอหายราวราจะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายด้ามเย็นดับกระหายยามโวยออนคอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรัขอบคุณครับเราสมหวังแน่นอนแล้วก็เราต้องอย่าลืมว่าความสมหวังของเราเกิดจากพ่อของแผ่นดินที่ปูรากฐานมาเป็นระยะเวลา60กว่าปีเราทุกคนขอเทิดทูนพระองค์ท่านครับ จนวันนี้มือนราตรีที่อดทนและคนควา้าเงื่อล้านหยดนรถลงดินจนชินชากว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูก ลูกจะทำทุกคำที่พอสอนก่อนจะนอนให้สุขสาจะกลับว้จะทำตาม พระเจ้านีเจ้าจงวยพรให้พวกเราทุกคนได้ทวงคืนแผ่นดินนี้กลับมาสู่พี่น้องชาวไทยทุกคนได้ด้วยเถินสวัสดีครับขอเสียงรด,ดังให้กับพีทวงปลายครับสุดยอดครับ